สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ขออีกทีพี่พี่นักมวยเก่าชื่อ
ผมชื่อดากี้กุมลการไฟฟ้าครับ
ดากี้
กุมลการไฟฟ้า
โกมลการไฟฟ้าเมื่อก่อนปะทะใครบ้างพี่โกมลใช่ไหมโกมลการไฟฟ้า
ครับผม ก็มี ครับ ก็มีสายันน้อยการชัยแหลมเพชรทุ่งสงศิลป์แล้วก็
อ่า
หลายคนเหมือนกันนะครับก็
ต่อยศึกไหนพี่
ศึกวันทรงชัยครับ
อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็นทีมงานของสบุญมีฤทธิ์
ครับผมครับ
มาร่วมงานกับพี่ดอนกับพี่
พี่ขาว
เอ่อ ได้กี่ปีแล้วพี่
ก็ปีนึงครับ ปีนึงครับปีนึงครับ
ปีนึงแล้วพี่นะ อ่ะไหนๆก็ข้างหลังเป็นกระดานละ
ครับ
ผมอยากไล่เลียงหน่อยอ่าแป๊ะยิ้มเจอวัชรพล
ครับผมครับไปยิ้มวัชรพล
วัชรพลมวยของน้าเฮงอะเนาะ
ครับผมครับ
อ่าเป็นคู่นี้เคยต่อยไหมพี่
ยังไม่เคยต่อยครับ ยังไม่เคยต่อย
หนึ่งร้อยเก้าปอนด์
หนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับ
สิบแปดมีนาพี่มองเป็นไงบ้างคู่นี้
ก็ กระดูกเราไม่แพ้นะไปยิ้ม
อือฮึ
กระดูกการผ่านมวยเราไม่ไม่ไม่เสียเปรียบเยอะ
เออ
เออไฟนี้ก็พิสูจน์ไปยิ้ม
พิสูจน์ว่า
อ่าเจอกับ
แป๊ะยิ้มเห็นเขาว่ากันไม่ค่อยชอบของหนักๆแรง
ไฟนี้ต้องต้องพิสูจน์ถ้าเกิดผ่านตัวนี้ได้ก็ในเวทร้อยแปดร้อยเก้าดีถ้าชนะตัวนี้เนี่ยผมว่าจะขอชิงแชมป์ร้อยแปด
ๆอ๋อเฮ้ย
ใครก็ได้
ร้อยแปด
ไปยิ้มนี่ทำได้สบายร้อยแปดครับ
ร้อยแปดทำได้นะพี่นะ
ครับผมครับ
เออเออก่อนหน้านี้แป๊ะยิ้มเคยเจอใครนะที่หนักๆแรงๆอ่ะ
ก็เจอกับเพชรสาธิต ตอนนั้นไปยิ้มเพิ่งกลับมาได้ครับเพชรสาธิต
เพชรสาลิต อ่า
ไปยิ้มกลับมาได้ไฟที่สอง
เออ โหเจอเขาขู่หนักๆนี่ก็
ใช่ใช่ครับ
แล้ววัชรพลนี่ก็ไม่ใช่ไม่หนักนะพี่นะ
ไม่หนัก
ก็วัดใจ
วัดใจก็วัดใจ
อ่าอ่าอ่าพี่ดูวัชรพลเนี่ยแพ้ในไหม
ผมดูแพ้ในนะ
อ่า
ดูแพ้ในครับ
ส่วนแป๊ะยิ้มเนี่ยข้างในเขาเขาข้อแขนเขาล็อกแข็งนะ
เขา ข้อแข็งเหนียวครับ
เวลาเขาหักลงมาโน้มคอลงมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าก็ดูว่าถ้าทนได้เนี่ยวงในแป๊ะยิ้มผมดูว่าดีกว่า
ดีกว่าดีกว่าครับ
ส่วนคู่ก็อยากจะร้อยแปดนะพี่เนาะ
ครับผมครับ
ใครเป็นแชมป์อยู่ก็ไม่รู้ร้อยแปด
ยังไม่มีครับก็คือว่ารอรอมวยรอบก่อน
อ๋อรอมวยรอบ ซี พี จบ
ใช่ครับ
อือฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่แป๊ะยิ้มเจอวัชรพลพี่
แปะยิ้ม
วันที่สิบแปดป่ะ
วันที่สิบแปด
สิบแปดมีนาพี่คู่นี้เป็นไงบ้างพี่
ผมว่า ผมจะมองเป็นรองเขานะ มองเป็นรองเขาเราจะได้รูปร่างได้ความสดเขาก็สดนะไม่ใช่เขาไม่สดนะเขาก็สดแต่ว่า
อือฮะ อ่า ครับ
ถึงเวลาต้องต่อยนะ ถึงเวลาต้องต่อย
แป๊ะยิ้มไม่ค่อยชอบมวยอาวุธหนักๆป่ะ
ผมมองว่าไม่ไม่เขาไม่แพ้หมัดนะ
อ่า
ครับเขาไม่แพ้หมัดแต่ว่าช่วงหลังก่อนหน้านี้เขาจะจะติดถอยไปนิดนึง
แสดงว่า อ่าฮะ
อ่าติดถอยต่อยประคองต่อยประคองตัว
ครับ
อ่าต่อยรอแพ้แต่ว่าช่วงหลังเขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นนะอ่ามีจังหวะเดินจังหวะรุกครับ
ครับ อ่า อ่า
ครับผม
มีมีมีตั้งสู้ไม่ได้ถอยรอแพ้ใช่ไหมพี่
ครับผม ครับผม ก่อนหน้านี้สมัยเด็กๆเขาต่อยรอแพ้อย่างเดียว
อ่าฮะ
ครับต่อยติดทรงต่อยบ้านนอกไปนิดหนึ่ง
อ่า
ครับผม
ตอนนี้ก็ปรับแต่งขึ้น
ครับ
ไฟท์เจอเพชรสาลิศก็เจอของหนักๆนะพี่แล้วดูเด็กก็แบบถอดไปเลยอ่ะ
ครับผมดูว่าเด็กยังมีความกลัวอยู่นะ
เนี่ย อ่า
ถ้าต่อยเพชรสาริศครับผมอืม
ก็คือประสบการณ์จากไฟท์นั้นแล้วก็ไฟท์ที่เตรียมตัวดีขึ้นด้วย
ใช่ ครับก็ช่วงหลังไฟต์ล่าสุดเขาก็ต่อยไว้ดีนะชนะไอ้ฉลามดำ
อ่าฮะ
ถือว่าเปลี่ยนปรับตัวเองมาเป็นเดินบ้าง
อ่า
ครับผม
อ่าก็ไฟท์นี้ดูว่าเจอวัชรพลเนาะเคยเจอหนักๆแบบนี้ไหมวัชรพล
เจอว่า ก็คิดว่าวัชรพลน่าจะโอเคสุดนะน่าจะอืม
หนักที่สุดเลยตั้งแต่เคยเจอมาเออเพราะดูวัชรพลก็ออกอาวุธได้ได้หนักมาก
ครับผม ครับผม
นะครับคู่นี้พิกัดครับผมอะไรนะพี่
อืมเขามี พิกัดร้อยเก้าครับ
เมื่อกี้พี่ว่าอะไรเอาพี่
ก็พูดถึงว่าวัชรพลเขามาตรมาตรฐานเขาดีนะ
ครับ
มาตรฐานเขาดี
พิกัดนี่โอเคไหมพี่หนึ่งร้อยเก้า
ร้อยเก้าถือว่าพิกัดเยอะสุดครับจริงๆถ้าเด็กต่อยร้อยเจ็ดร้อยแปดได้
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าร้อยเจ็ดร้อยแปดไม่ค่อยมีคนต่อย
อ๋อ
ครับผม อืม
แสดงว่าก็วัดใจสองสองสองประเด็นเลย
ใช่ครับ
เรื่องน้ำหนักด้วยเดี๋ยวดูว่าแรงปะทะเป็นยังไง
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของหลายคนบอกแป๊ะยิ้มไม่ค่อยชอบของหนักๆแรงๆแต่ถ้าผ่านไฟนี้ได้เนี่ย
ใช่ ครับผมคิดว่า
ก็จะหาตัวสู้ยาก
<chuckles> ใช่ก็ร้อยแปดผมคิดว่าร้อยแปดเขาสามารถเจอได้ทุกตัวนะ
<laughs> อ่า
อ่าทุกคนเลย
อ่าฮะ
ร้อยแปดครับ
ร้อยเจ็ดร้อยแปดที่ไม่มีตัวสู้แล้วอ่ะดิใช่ไหมพี่ก็ไปร้อยเก้า
ครับ ครับ อืม ครับผม
หวังไหมพี่ว่าแป๊ะยิ้มเนี่ยจะได้ชิงร้อยแปดสักเส้นหนึ่ง
ลึกๆลึกๆผมก็หวังนะและเด็กเด็กก็หวังนะเพราะอยากชิงแชมป์ร้อยแปดครับผม
อ่า อ่า อ่า
ถ้าเกิดเราชนะไฟต์นี้ก็วอนโปรโมเตอร์ขอความเมตตาให้เด็กได้ชิงแชมป์ครับ
ครับ <laughs> แต่ว่าร้อยแปดทำได้นะพี่นะ
ทำได้สบายสบายครับสบายเลย
อ่า อ่าฮะ
อืม
ท้ายนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับอยากจะมวยผมก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับพักยกเอกชุมพรนะครับใส่ไลน์แอดเลยแอดข้างหน้านะครับแล้วก็ เอ อี เค แปดหก นะครับแอดเอกแปดหกเป็นภาษาอังกฤษนะครับใครอยากจะลุ้นพักยกเนี่ยก็ของผมเอาไว้ออกตัวได้ร้อยสองร้อยเล่นได้ครับไม่ต้องเล่นเยอะนะครับเอาเป็นว่าแบบเล่นพอหอมปากหอมคอเล่นพอสนุกสนานนะครับเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยสิบบาทก็เล่นได้เป็นพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากไว้ด้วยครับผมเอกชุมพรการันตีเรื่องของการเงินเองนะครับฝากถอนโอนไวเป็นระบบอัตโนมัติแอดไปเลยครับ แอท เอ อี เค แปดหก ขอบคุณและสวัสดีครับ